นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ HALAND เบิกร่องให้นำสกอตแลนด์รัวท้ายเกมแสงปาดชัยคัดยูโร สองพันยี่สิบสี่ เออร์ลิงฮาลันด์สังหารจุดโทษพานอร์เวย์ขึ้นนำจนเกือบจะจบเกมแต่แนวรับสกัดพลาดเข้าทางคู่แข่งจุดเริ่มต้นของความหายนะโดนสกอตแลนด์รัวสองเม็ดช่วงนาทีที่ แปดสิบเจ็ด และ แปดสิบเก้า แซงชนะ สองประตูต่อหนึ่งยึดจ่าฝูงกลุ่ม เอ ที่ เก้า คะแนนส่วนเจ้าบ้านไร้ชัยสามนัด ทัวร์นาเมนต์คัดยูโรปี สองพันยี่สิบสี่ ก่อนวันอังคารเปิดถิ่นดวลไซปรัส คู่นี้แข่งกันที่สนามอัลเลวานสตาดิโอน ศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกกลุ่ม เอ นัดที่ สาม คืนวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานอร์เวย์ผลงานก่อนหน้ายังไร้ชัยมีเพียง สอง คะแนนตัวจริงมีสไตล์อย่างโอเดกา HALAND เปิดบ้านเจอสกอตแลนด์ที่นำฝูงกลุ่มด้วยฟอร์มชนะ สอง นัดรวดแกนหลักแอนดรูโรบิสัน สกอตแม็กโทมิเน่ผนึกกำลังบู เกมครึ่งแรกทั้งสองชาติโอกาสเข้าทำประตูรวมกันคือ ห้า ครั้งโดยนอร์เวย์ส่องตรงกรอบแค่หนเดียวขณะที่ทัพวิสกี้ยังยิงไม่ตรงกรอบส่วนเปอร์เซ็นต์การครองบอลเจ้าบ้านทำได้ดีกว่าที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่สกอร์เสมอกันที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์เมื่อหมด สี่สิบห้า นาทีแรก ช่วงครึ่งหลังเลยหนึ่งชั่วโมงนาทีเดียวเออร์ลิงฮาลันด์เรียกจุดโทษจากไรอันปอเตเอสกองหลังตาตันกรรมการชี้จุดโทษและเป็นดาวยิงเรือใบสีฟ้าสังหารเรียกเสียตะข่ายด้านซ้ายพานอร์เวย์ออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ ก่อนทำท่าจะเป็นสามแต้มสำหรับเจ้าถิ่น แต่แล้วในนาทีที่ แปดสิบเจ็ด ความผิดพลาดจากเลโอออสตินการ์ดบอลกระชอกเข้าทางลีดอนไดสปีดตัดหน้าจิ้มสวนตัวในทวารเจ้าถิ่นทำให้สกอตแลนด์ตามตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ยังช็อกไม่พอสองนาทีถัดมาจอห์นแม็กกินตวัดบอลทางซ้ายในกรอบเขตโทษลีออนได้แปะตั้งให้เคนนี่แม็กลีนตะบันเรียดเล่นทางซุกประตูด้านเสาสองทางฝั่งขวานอร์เวย์แพ้ให้กับสกอตแลนด์หนึ่งประตูต่อสอง โดยทัพวิสกี้ยึดจ่าฝูงกลุ่ม เอ ที่ เก้า คะแนนส่วนเจ้าบ้านไร้ชัยสามนัดในทัวร์นาเมนต์คัดยูโรปี สองพันยี่สิบสี่ ก่อนวันอังคารเปิดถิ่นดวลไซปรัส เรียกว่างานนี้ HALAND ถึงจะเป็นคนเบิกร่องแต่สุดท้ายทีมก็ยังปราชัยอยู่ดี แต่ยังไงซะ HALAND ก็คือ HALAND จะอยู่ที่ไหนนายก็ยิง แล้วแฟนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับผลงานของ HALAND กับทีมชาตินอร์เวย์คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ยิ่งไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน